กูว่ากูต้องแบบชาติก่อนกูต้องทำอะไรกับมึงมาสักอย่างกูเลยต้องมาติดพันกับมึงแต่ผมก็เลยอยากไปหาหมอดูว่าแบบชาติก่อนว่าผมเป็นแบบแฟนกันหรือเปล่าครับอะไรนะ <laughs> นักแสดงสาวที่อยากให้มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ที่สุด โห พูดยากมากเลย มันเยอะมาก มันทำให้ผมนึกถึงแบบพี่ๆลิปตาเลยที่แบบชอบแบบเอานางเอกสวยๆมาถ่ายผมว่าเขาจริงจังกับการเลือกนางเอกมากกว่าจริงจังกับการทำเพลง
ใจ
เข้ามาเข้าใหม่แล้วนะ สวัสดีครับ Billboard Thailand อยู่กับผมguncharlie ในรายการ Snap Quiz ครับ ที่มาก็คือจริงๆผมเริ่มเข้าวงการจากรายการ The Rapper ครับผมตอนนั้นผมม สี่ ม ห้า แล้วก็หลังจากจบรายการไป ผ่านไป ในสองปีแรกหลังจบรายการผมไปลุยวงการแสดงมาไปเล่นหนังเล่นซีรีส์เยอะแยะมากมายจนพอ ทำงานในวงการแสดงเรื่อยๆรู้สึกว่าเราโหยหาการทำเพลงก็เลยตัดสินใจแบบคุยกับพี่แทนพี่คัทเลยครับว่าโอเคเราเราอยากอยู่ค่ายอยากทำเพลงอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มาอยู่กับเขาแล้วก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปีที่แบบสองกว่าจะจะจะสามปีแล้วเลยครับตอนนี้ก็ปล่อยมาถึงเพลงที่เจ็ดนะครับชื่อเพลงว่าเผื่อวันไหนเธอจะกลับมานะครับผมก็สามารถไปฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube Kicks Record นะครับหรือว่าฟังเพลงได้ในทุก Music Streaming เลยครับผม เพลงที่ร้องยากที่สุดในชีวิตผมว่าก็ต้องเพลงใหม่นี่แหละครับเพลงใหม่นี่ร้องยากมากคือผมจะมีเล่นคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงนี้พอดีครับยังไม่รู้เลยว่าจะร้องออกมายังไงเพราะว่าเพลงสูงมากสามเหตุผลที่ทำให้ต้องไปดูดวงผมว่าถ้าผมจะไปดูดวงจริงๆแล้วผมคงไปแบบปั่นๆกับเพื่อนนะไปแบบอยู่กับคือผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงเป็นเพื่อนที่ให้ไอเดียเพลงใหม่นี่แหละแล้วก็แล้วก็เหมือนกับเพื่อนคนนี้บอกว่าเนี่ยกูว่ากูต้องแบบชาติก่อนกูต้องทำอะไรกับมึงมาสักอย่างกูเลยต้องมาติดพันกับมึงแต่ผมก็เลยอยากไปหาหมอดูว่าแบบเออเขาจะเนี่ยไปกันคู่บอกว่าเนี่ยชาติก่อนว่าผมเป็นแบบแฟนกันหรือเปล่าครับอะไรนะ <laughs> ถ้าไม่พูดว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายจะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาหนาว <laughs> เพราะว่าก็จะได้ make sense นะครับไม่งั้นก็ไม่ไม่ไม่งั้นก็ไม่ make sense งั้นน้ำร้อนปลาสุกน้ำเย็นปลาหนาวอะไรก็ได้คำง้อที่ฟังแล้วหายโกรธผมก็เป็นคนไม่ค่อยงอนคนนะแต่ว่าคำง้อจริงๆมันก็ง่ายๆขอโทษ <laughs> ขอโทษแบบจริงใจมันแบบก็คืองอแล้วครับเวลาที่ใช้ในการทำเพลงสั้นที่สุดเคยแบบครึ่งวันครับน่าจะรอจิ๊กซอว์นี่แหละแต่ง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 ครึ่งวันคือแต่งแบบแต่งตอนแต่งตอนเที่ยงมั้งแล้วก็มาอัดตอนแบบสองทุ่มเลยครับ จำได้ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่แบบคนชอบด้วยสามสิ่งที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ว่ามี หนึ่งอากาศแล้วกันฮะสองผมว่าความรัก <laughs> ผมผมไม่อยากพูดคำนี้เลยมันดูเสี่ยวว่าแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตอบอะไรอ่าอีกอันหนึ่งอะไรล่ะอ่าผมรู้สึกว่าแบบจริงๆเราอาจจะทนโดนแบบมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังควบคุมเราอยู่อะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นเขาอาจจะเป็นแบบที่มาของผีก็ได้นะจริงๆเรากำลังเดินอยู่ในหมากเกมของเขาก็ได้อะไรเงี้ย นักแสดงสาวที่อยากให้มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ที่สุด โห พูดยากมากเลย มันเยอะนะ มันทำให้ผมนึกถึงแบบพี่ๆลิปตาเลยหรือที่แบบชอบแบบเอานางเอกสวยๆมาถ่ายเลยผมว่าเขาจริงจังกับการเลือกนางเอกมากกว่าจริงจังกับการทำเพลง <laughs> ผมตอบง่ายๆเลยผมอยากได้นางเอกคนเดิมจากเพลง Logic Saw มาแบบเล่นให้ครับ <laughs> safe สุดๆเพราะว่าแบบสมมติว่าก็แบบลออ่า Logic Saw ก็แบบเป็นเพลงที่ทำให้คนรู้จักใช่ไหมครับเผื่อเผื่อผมแบบทำเพลงเศร้าขึ้นมาอีกสักเพลงนึงอะไรเงี้ยให้นางเอกคนเดิมที่เคยเป็นนางเอกเพลงรักมาเล่นเพลงเศร้าอะไรครับสามเหตุการณ์ที่ต้องร้องซีด อ่าส่งเพลงไปให้เจ้าของค่ายครับให้แบบพี่แทนแล้วแบบพี่แทนเงียบใส่ครับอันนี้คือแบบซีดแล้วแบบรู้รู้ว่าต้องแต่งใหม่แน่ๆอันนี้คือซีดแรกที่สองก็คือเกิดขึ้นกับผมสดๆร้อนๆเลยเวลาจะไปสอบแต่ว่ารู้ว่าไม่ได้อ่านอะไรมาเลยอันนี้คือซีดซีดสามถ้าไปขึ้นคอนเสิร์ตครับถึงเราขึ้นมาหลายอันแล้วแต่ก็ยังรู้สึกซีดอยู่เวลาเจอคนเยอะๆนะครับอีกสิบปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่ ผมก็ยังหวังนะว่าสิบปีข้างหน้าผมจะยังได้ทำอะไรเหมือนที่ผมทำตอนนี้อยู่นะครับเหมือนกับที่ผมได้แบบสัมภาษณ์ได้แบบเจอคนใหม่ๆตลอดเวลาได้แบบทำเพลงที่ตัวเองชอบได้เหมือนกับได้ขึ้นคอนเสิร์ตได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าแบบผมไม่ได้หวังว่าแบบตัวเองจะดังเปรี้ยงป้างเป็นศิลปินระดับประเทศแต่ว่าผมหวังแค่ว่าสิ่งที่ผมทำตอนเนี้ยในสิบปีข้างหน้ามันยังสามารถเลี้ยงให้ผมอยู่ได้อยู่อะไรครับ น่าจะเพลงศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ทำได้อ๋อ เย้ ฮะ โหอาจจะคนที่คุณอาจรู้จัก ใช่ อ๋อจริงด้วย อ๋ออันนี้เพลงใหม่ล่าสุดครับเผื่อวันไหนเธอจะกลับมา เย้ น่าจะ ตุ๊กตาหิมะ
มีสองเพลงครับ
แน่ มีสองเพลง เพลงตุ๊กตาหิมะอยู่สุดท้ายแล้วเพลงแรกน่าจะคนที่คุณอาจรู้จักหรือเปล่า
ยังไม่
ยังไม่ใช่นะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ได้ไหม ลอจิกซอ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
ฮะจะมีเพลงอย่างนี้ด้วยเหรอเผื่อวันไหนเธอจะกลับมากับตุ๊กตาหิมะ
ใช่
อ๋ออ๋อคือไปหยิบจากตอนสุดท้ายมาใช่ไหม
เหลือที่หนึ่งให้เธอฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเพื่อวันไหนเธอจะกลับมา ฤดูกาลจะพาจะพาเธอไปจากฉันไม่รู้เมื่อไหร ไม่เป็นไรยังไงได้รักกันในวันนี้ก็ดีเท่าไร ใจ
เข้ามาเข้าใหม่แล้วนะ
ใจ
ลอจิกซอ น่าจะใช่
ใช่
อ๋อเย่
ยังไม่สมบูรณ์ ภาพในหัวใจ ฉันยังเฝ้ารอ เธอนั้นคือจิ๊กซอว์ที่หายไป
ขอบคุณโลกนี้ที่มีเธอ
ถูกอีกแล้ว
เย้
ขอบคุณที่เธอเกิดมาให้รัก ประทับร่องรอยความสุขข้างในใจฉัน
สถานะคนขับรถ น่าจะใช่
ใช่แล้วครับ
เย้
อยู่ในสถานะคนขับรถ คนไปรับ คนไปส่ง ส่งเธอไปหา เขา หมดแล้วหน้าที่เรา
ครับผมก็ขอฝากเพลงใหม่นะครับเผื่อวันไหนเธอจะกลับมานะครับเพลงนี้ก็เกี่ยวกับความคิดถึงที่ไม่โหยหาแต่ว่าถ้าเขาอยากกลับมาก็ยินดีนะครับผมก็สามารถฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ได้ที่ช่อง YouTube Kicks Record นะครับแล้วก็สามารถฟังเพลงได้ใน True Music Streaming เลยนะครับผมส่วนช่องทางติดตามกันนะครับก็มี ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ guncharlie มี อี สามตัวครับผม